เรียกเราหายไปพอเมียแพ้ไปพออย่าง มีพรบอย่างนั้นนะ หืม เหตุการณ์เป็นไงครับมาฝนตก
ฝนตกครับแล้วก็พอดีช่วงเสาโทรศัพท์แกแซงผมมาแล้วก็ผมขี่ตามหลังขึ้นมาขี่ตามหลังขึ้นมาปุ๊บผมมาเห็นตรงนี้พอดีรถ
อ่า
หมุนครับหมุนแล้วก็พลิกก็เด็กกับคนขับกระเด็นออกจากรถ สองคนครับ
เด็กกับคนขับกระเด็นออกมาจากรถรับมาด้วยกันกี่คนครับ
ครับ แล้ว มาทั้งหมดห้าคนครับ
ห้าคนหญิงกี่คนชายกี่คนนะ
ครับ หญิงเด็กเด็กเล็กกันหนึ่งหนึ่งคนแล้วก็เด็กโตกันสองคนแล้วก็เด็กเด็กผู้ชายเด็กเล็กกันคนหนึ่งครับ แม่เป็นคนขับ
แม่เป็นคนขับ
ครับ
หมุนต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
ผมขึ้นมาพอดีเห็นหมุนแล้วก็ผมขึ้นมาแล้วก็ผมมาจอดรถ ดักรถไว้ครับพอดีเด็กนอนกลางถนนคน
โอ้โห เป็น
ครับ
แม่กับเด็กใช่ไหม
ครับ แล้วก็สุดท้ายเอาออกจากรถคนหนึ่ง ผมว่าขาหักอะไรครับ
บ้านนั้นมันเป็นอย่างไรนะบ้าบ้าที่สบายกระเป๋านั่นนะ